คลิปนี้มาชมขบวนรถทางไกลกันนะครับ รถเร็วที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะ กรุงเทพอภิวัฒน์สุไหงโกลกนะครับ วันนี้ล่าช้านะครับห้านาทีนะ มันนานจะได้เห็น หนึ่งเจ็ดหนึ่งล่าช้านะปกติถ่ายที่ บ้านครูบัวนี่จะมาตามเวลาตลอดนะครับ ขบวนรถนะครับที่วิ่งไกลที่สุดนะในประเทศเรานะ ขบวนแรกเลยนะครับในรอบเย็นๆแบบนี้นะ รถเร็วที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับ รถทางไกลนะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผู้โดยสารยังเยอะเหมือนเดิมหรือเปล่านะ เค วาย ห้าสองสองแปดนะครับ โอ้ก็ยังคงเยอะเหมือนเดิมเลยนะแน่นเลยนะครับ เต็มทุกคัน เพชรบุรีหัวหินนะครับอ่าแล้วก็ปลายทางสุไหงโกลกนะครับ ก็ออกต้นทางมา สิบห้านาฬิกาสิบนาทีนะ จากกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับวันพรุ่งนี้ถึงที่สุไหงโกลกก็ สิบนาฬิกาสิบนาทีนะครับ